สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมีของมารีวิวนะครับ ไม่ใช่ Gaming Gear นะครับผมแต่ว่าเป็นอุปกรณ์การเล่นเกมเช่นกัน นั่นคือ Nvidia Shield นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เป็นกระแสน่าดูนะครับสำหรับทาง Nvidia ที่หันมาเข้าร่วมกับการ ผลิตเครื่องเล่นเกมมือถือ หรือว่าเครื่องเล่นเกมพกพานั่นเองนะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะได้ยินชื่อว่าเป็นProject Shield นะครับจากข่าวที่ได้อ่านหรือว่าได้มีการเผยแพร่มาก่อนหน้านี้ แต่ว่าเขา final ชื่อมาแล้วนะครับว่าเป็น Nvidia Shield หรือว่า Shield เลยนั่นเองนะครับ นี่คือแพ็กเกจของเขานะครับ เรียกได้ว่าหรูเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนไปแล้วกันนะฮะ แพ็กเกจเนี่ยมี 2 ชั้นนะครับผม นี่ครับคือ อันนี้คือแบบคำโปรยของเขาก็คือ take Android gaming นะครับ to the next level คือจะทำให้เกม Android เนี่ยคือมีความสนุกแล้วก็ความมันในการเล่นมากขึ้นนะครับผม โอเค ทางด้านข้างมีอะไรบอกบ้างนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของสเปคนะครับผม ก็คร่าวๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือเขาใช้ Nvidia Tegra 4 นะครับผมซึ่งเป็น ชิปประมวลผลทั้ง CPU แล้วก็กราฟิกประมวลผลนะครับผมที่เป็น Quad Core เลยทีเดียวนะครับพกกับมาพร้อมกับแรมถึง2 กิกนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างสูงทีเดียวสำหรับ เครื่อง mobile นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 5 นิ้วนะครับผมที่วางเป็นแนวนอนนะครับ ความละเอียดที่ 1280 คูณ 720 คือหรือว่า 700 720p นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีstorage ในตัวเนี่ยคือ 16 GB flash memory นะครับผม แล้วก็รองรับ Wireless N เลยนะครับผม 802.11n เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Bluetooth 3.0 แล้วก็สามารถต่อพอร์ต HDMI เพิ่มได้ด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะดูเจ้าตัวเครื่องเนี่ย ผมจะให้ดูแพ็กเกจกันนิดนึงนะครับ แพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูหราตามสไตล์ของ Nvidia นะครับ นี่ฮะธรรมดาไม่เป็นนะครับผม ก็จะเปิดขึ้นมา ก็จะเจอเป็นตัวคู่มือหรือ manual ต่างๆนะครับผม แล้วก็สาย sync เราอาจจะต้องหาอะแดปเตอร์เองนะครับผม นี่ผมก็ไม่แน่ใจ นี่คือแพ็กเกจที่ได้มานะครับ ตัว Shield เนี่ยเขาก็จะวางอยู่แบบสวยงามหล่อๆอย่างนี้เลยครับ นี่ ให้ดูกัน โอเคแพ็กเกจที่ได้เห็นก็ เป็นแพ็กเกจแบบ reference ออกมาโดยตรงจากทาง Nvidia นะครับผม คราวนี้มาดูตัว เจ้า Nvidia Shield ตัวนี้กันนะครับ ฮะ <coughs> หน้าตาดูแบบ แข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะ ผมจะให้ดูภายนอกคร่าวๆก่อนละกัน ค่อยๆไปนะครับผม เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวดูแงนนิดนึงจะดูพวกไอ้
โอเค
connector เดี๋ยวขอซูมหน่อยนะ
connector ต่างๆของเขาเนี่ย ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว micro SD นะครับผม อันนี้คือพอร์ต HDMI นะครับ แล้วก็นี่คือช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จไฟ แล้วก็เชื่อมต่อ ข้อมูลต่างๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรนะครับผม หรือว่า <coughs> ขออภัยครับ ก็คือเป็นพอร์ตเสียบหูฟังนั่นเองนะครับ ทางด้านล่างครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวพอเปิดฝามาให้ดูครับ ปึ๊บ ลักษณะการถือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูข้างๆก่อนนะครับ จอจะปรับได้ 180 องศานะครับผม ดูทางด้านในนะครับผมว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับ <coughs> การออกแบบปุ่มเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆ Xbox 360 นะครับผมหรือว่า Xbox 360 นั่นเอง ก็น่าจะเอ่ยได้เพราะว่า layer หรือว่า layout ของปุ่มและในเรื่องของจอยเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับ ปุ่ม X Y A B นะครับผม ซึ่งปุ่มต่างๆสามารถตั้งเข้าไปในตัวเกม Android ได้ทุกเกมนะครับ ปุ่มตรงกลางนี้จะเป็นปุ่ม Nvidia นะครับผม พอกดแล้วเนี่ยจอเขาจะเข้าสู่โหมดของ Nvidia Shield นั่นเอง นะฮะ มีหน้าตาที่เรียกว่าเป็น interface ของเขาโดยตรงนะครับ
โอ้ interface ไหลลื่นเลยนะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะดูกันรายละเอียดละเอียดละเอียดอีกทีนึงนะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ speaker นะครับผม คือเขาบอกว่าเป็น bass reflex นะครับผม โอเคครับคร่าวๆ ตัวจอยเนี่ยมีความที่แบบจับและถนัดมือนะครับผม คือใครที่เคยจับจอย Xbox 360 เนี่ยก็จะ จับสวมปุ๊บนี่รู้เลยว่าแบบใช่มากนะครับผม เพราะว่าจับแล้วเนี่ยถนัดมือทุกๆปุ่ม คือวางได้ทุกปุ่มนะครับผม มีทั้งปุ่ม LT หรือว่า L trigger นะครับผม R trigger ที่เป็นเหมือนไกปืนนะครับผม การส่งการ input ข้อมูลเนี่ยจะเป็นอนาล็อกนะครับผม คือไม่ใช่การกดปุ่มปุ่มปุ่มไปอย่างนี้ นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเป็นรถ ถ้าเกิดเป็นเกมขับรถก็จะสามารถที่จะ แบ่งสัดส่วนของการของคันเร่งหรือว่าเบรกได้นั่นเอง ปืนก็จะเป็นปืนแบบไกปืนยิงนะครับผม โอเคก็ดู ภายนอกเนี่ย งานประกอบนี้เรียกได้ว่าแน่นนะครับผม ก็คือแบบแข็งแรงเลยทีเดียวทนทาน ขอให้ฟัง เป็นพลาสติกทั้ง body นะครับผม นะฮะ โอเค ที่สำคัญคือในส่วนของอนาล็อกเนี่ย จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆนะครับผมที่ใช้อนาล็อกแบบนี้ครับ เพราะว่าอนาล็อกก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเลื่อนแค่ขึ้นลงซ้ายขวา แต่ว่าทาง Nvidia Shield เนี่ยคือเห็นความสำคัญของการเล่นอนาล็อกก็คือจัดมาเต็มๆเป็นอนาล็อกแบบ จอยคอนโซลจริงๆนะครับ โอเค พูดกันภายนอกไปเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูซอฟต์แวร์หรือว่าการใช้งานจริงๆว่าจะเร็วแค่ไหน แล้วก็มี option อะไรบ้างนะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะมาลองดูการใช้งานเจ้า Nvidia Shield กันนะครับผมก็คือ จากที่เห็นเนี่ยระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยก็คือเป็น Android เลยนะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นโปรแกรมที่เขา bundle มาให้นะครับ คือเปิดเครื่องมาก็จะมีโปรแกรมพวกนี้รอไว้ให้เลยนะครับ เปิดเข้าเมนูเข้ามาก็จะแบบคือใครที่ใช้ Android ก็จะรู้ว่าเนี่ยคือ Android แบบ pure จริงๆนะครับ จะไม่มีตัว interface ของค่ายใดๆมานอกจากของ Nvidia เท่านั้นนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น information สำหรับคนที่เพิ่งซื้อไปใหม่ๆนะครับ ว่าเขาจะ อธิบายว่าปุ่มไหนทำงานยังไงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ เวลาจะซื้อแอปหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้าไปใน Play Store ได้โดยการล็อกอิน Google ID ของท่านนะครับ โอเคคร่าวๆก็จากที่เห็นเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับผม ดูความลื่นของเขาก่อนนะครับ แรม2 กิกนะฮะ กับ CPU Quad Core ที่เป็นทั้ง CPU ด้วยแล้วก็ Graphic Process ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา มาดู Dead Zone กันเลยดีกว่า เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ใช้กราฟิกค่อนข้างสูงนะครับผม ก็จะได้เห็น ประสิทธิภาพของตัว Tegra 4 เลย ตัวนี้นี่จะเป็น multiplayer เลยนะครับ จะไม่มีเนื้อเรื่องให้เล่น ขาย multiplayer ล้วนๆนะฮะ ก็เสียตังค์เติม item กันล้วนๆแน่นอน พอเราเข้ามาดูใน option เนี่ย เราจะเห็นว่า ตัวเกมเนี่ยสามารถที่จะ set gamepad ได้นะครับ อันนี้คือที่ผมเซตไว้แล้ว อย่างเช่น เราจะให้ปุ่มยิงเนี่ยเป็นปุ่มอะไรนะฮะ สมมติเป็นปุ่ม B ก็ใส่ B แต่ว่าผมเอาเป็นปุ่ม trigger ทางด้านหลังครับ ที่เป็นไกปืนนะฮะ เป็นปุ่มยิงแล้วก็ reload เนี่ยเป็นปุ่ม X โอเค แล้วก็ close ไป ก็จะเห็นได้ว่าแบบสามารถที่จะตั้งค่าแบบอิสระเลยนะครับผม เรามาละเข้าเล่นเกมกัน Deathmatch หาห้องนะฮะ ได้แล้ว ไวมาก <coughs> ก็จะเดินเดินโชว์นะครับผมประสิทธิภาพของเครื่อง คือ ปัจจุบันนี้ยังมีมือถือแค่ไม่กี่เครื่องนะครับ ที่สามารถเล่นเกมในระดับภาพแบบนี้ได้แบบลื่นๆ โดยที่แบบ frame rate ไม่ตกหรือว่ากระตุกใดๆนะครับ อย่างน้อยคุณก็ต้องเสียตังค์ในการซื้อมือถือสักเครื่องเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 18,000 หรือว่า 20,000 แน่นอน แต่ว่า Nvidia Tegra 4 เนี่ยNvidia Shield ตัวนี้เนี่ย ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ จะเห็นได้ว่ากราฟิกเนี่ยค่อนข้างสวยงาม มีแสงเงา คือเรียกได้ว่าน้องๆของเกม PC เลยทีเดียวนะฮะ เหมือน Gears of War นะครับเกมนี้ โอเคพอละ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ความแรงของ Nvidia Tegra 4 กับ Nvidia Shield ตัวนี้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ลองเล่นให้ดูกันไปแล้วนะครับผมว่าเจ้า Tegra 4 เนี่ยมี power แค่ไหนหรือว่าเร็วแค่ไหนนะครับ ก็จากที่ได้เห็นเนี่ย มีความคล่องตัวของตัวโปรแกรมหรือว่าการใช้งานเนี่ยเร็วมากทีเดียวนะครับผมก็คือเรียกได้ว่าถ้าเป็นมือถือนี่ก็เป็นระดับท็อปๆนะครับ เครื่องแบบ20,000กว่าบาทไปเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามาด้วยGoogle Pure หรือว่า Pure Google เป็นระบบปฏิบัติการที่ออกมาจาก Nvidia ที่ออกมาจาก Google โดยตรงนะครับผมขออภัยด้วยแล้วก็ทาง Nvidia เนี่ยได้ทำการพัฒนาระบบเข้าไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเกมมือถือที่ทำมาให้เห็นความสามารถของ Nvidia Tegra 4 ได้อย่างชัดเจนนะครับผมก็คือ มือถือเนี่ยอาจจะแบบมันก็เป็นแค่มือถือคือเราสามารถที่จะใช้งานโทรศัพท์อะไรได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยดึงความสามารถของ Tegra 4 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยเกมของเขาจะค่อนข้างน้อยนะครับผมที่เป็นเกม Exclusive นะครับแล้วก็ แต่ว่าเกมของ Android ทุกๆเกมเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ ก็มีเป็นพันเกมให้เล่นเกม Android ตอนนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มารอดูกันว่า Nvidia เนี่ยเขาจะมีเกม Exclusive อะไรออกมาให้เล่นกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเกม Exclusive มีความน่าสนใจเนี่ยก็ ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเกมมือถือที่ทุกๆคนจะต้องมีครอบครองไว้เลยทีเดียวนะครับผม โอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รักคือไม่รู้ว่าเพราะอะไร รักคือความห่วงใย รักคือความเข้าใจ ก็เพราะรักคือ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 